สวัสดีวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่ ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณผลกันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทำนายผลหวยล่วงหน้าของหวยฮานอยงวดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตามพิธีนะครับ เราต้องมา ตรวจทานการบ้านกันก่อนนะ ฝั่งซ้ายมือคือหวยฮานอยที่ออกไปแล้วของวันนี้ ส่วนขวามือนี่คือเอ่อที่เราได้ทำคลิปเพื่อทำนายล่วงหน้าไว้หนึ่งวันเนาะของหวยฮานอย เพื่อทำนายผลของหวยวันนี้วันที่ สิบสาม เดือนแปดเนี่ยเนาะ
ตำฮานอยวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมต้องตำฮานอย เพราะผมเลี่ยงบาลีนะครับ
ตำแบบปกติ
ไม่งั้นจะโดน TikTok แบนครับ
ก็มีสูสี
<laughs> ผมมาที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกันนะ ที่เราได้ทำนายเอาไว้ล่วงหน้า เรามาดูหวยฮานอยรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลปกติเลขที่ออก เก้าแปดแปดห้าสี่ ก็เรามาดูฝั่งขวามือนะ ที่เราทำนายไว้ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์ เราดูซิว่าจะตรงไหม เก้าแปดแปดห้าสี่ เอามาตรวจทานพร้อมกันเลยนะครับ เก้าแปดแปดห้าสี่ อืม ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีผมข้ามนะ ต่อไปเรามาดูวิธีการคำนวณในแบบ frequency แล้วกัน นะ เก้าแปดแปดห้าสี่ เก้าแปดแปดห้าสี่ เก้าแปดแปด <laughs> ตรงหลักเดียวแปด <laughs> แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็ดูแล้วไม่ตรงเลยครับ ไม่ตรงเลยนะ พอไม่ตรงแล้วยังไงครับ ไม่ตรงแล้วก็ต้องรีบข้ามนะ <laughs> เรามาดู เลขรางวัลพิเศษของหวยฮานอยงวดวันที่ สิบสาม สิงหาคมกันดีกว่า นะ รางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือ หนึ่งสองสี่สองหนึ่ง เรามาดูตัวเลขที่เราได้ทำนายเอาไว้แล้วกันนะ หนึ่งสองสี่สองหนึ่ง เราตรวจทานไปพร้อมกันเลยนะ หนึ่งสองสี่สองหนึ่ง มีแต่สีเนี่ย <laughs> สี ที่เหลือไม่ตรงเลย นะ เราข้ามไปดูที่การคำนวณในแบบ frequency แล้วกันนะ หนึ่งสองสี่สองหนึ่ง อืม ไม่มีตรง ไม่มีเลยครับ ไม่มีตรงเลย เพราะฉะนั้น พอมันไม่ตรงผมไม่อยู่นานนะ ผมไปดีกว่า <laughs> ไปทำนายผลหวยล่วงหน้ากันดีกว่านะ ของงวดวันที่ หวยฮานอยงวดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมกดรันโปรแกรม แล้วก็กดเมนู สาม นะ เพื่อทำนายผลหวยฮานอย ขอผมดูเมนูแป๊บหนึ่ง โอเค ผมจะทำการไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน นะ เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนหรือรางวัลปกตินะ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลัก สิบ ชุดนะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า ห้า หลัก สิบ ชุดเช่นกันนะครับ ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษกันที่เราคำนวณได้นะ รางวัลพิเศษ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดเช่นกันนะ ตามนี้เลยนะครับ ลองเลือกดูนะครับ